สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่ถ้ำปลานะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง ครับ วันนี้มีเด็กๆนะครับ มาทัศนศึกษาด้วยนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ สดชื่นสดชื่นครับวันนี้ คุณครูสวยซะด้วย โอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันด้านในนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศเด็กนักเรียนนะครับ อนุบาลหนึ่งถึงปสามโรงเรียนบ้าน ห้วยเสือเฒ่านะครับ มาทัศนศึกษากันที่อุทยานแห่งชาติถ้ำปลานะครับ ก็คึกคักดีครับวันนี้ บรรยากาศด้านในก็ร่มรื่นเดินเข้ามาก็ประมาณห้าร้อยเมตรนะครับ ก็ร่มรื่นกันเลยทีเดียวนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับ ใกล้จะถึงที่หมายแล้วครับ เดี๋ยวเราจะได้ชมถ้ำปลากันละ โอเคครับผม อันนี้ก็เป็นบริเวณทางด้านหน้าถ้ำนะครับ ก็มีปลา ไม่รู้ปลายี่ห้ออะไรเนี่ยผมก็ไม่ค่อยเชี่ยวชาญทางด้านปลาเหมือนกัน นี่ครับผม บรรยากาศร่มรื่นนะครับ อากาศ เย็นสบายเลยเนี่ย ว่างๆเดี๋ยวต้องกลับมา ซ้ำอีกหนึ่งรอบครับผม อ๋อเราพอจะทราบแล้วครับ น้ำไหลออกมาจากถ้ำ ในถ้ำน่าจะมีน้ำผมก็ไม่เคยเข้ามาเหมือนกันนะสันนิษฐานไว้ก่อนแต่เข้าไปดูนะครับ เขาถึงเรียกว่าถ้ำปลาปลาก็น่าจะอยู่ในถ้ำด้วยเพราะน้ำมันไหลออกมาจากถ้ำ ถ้ำอยู่ทางด้านนี้ โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยนะครับ เมื่อกี้เข้าไปดูถ้ำมามันเป็นรูนิดเดียวครับ แล้วก็มันก็มืดด้วยก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะครับ เพื่อนๆไงก็เซิร์ชดูในอินเทอร์เน็ตได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ลำน้ำนะครับไหลไหลออกมาจากถ้ำนี้ ไหลผ่านมาเป็นลำธาร ทางด้านหน้าตรงที่เราเดินข้ามสะพานมาครั้งแรกนะครับ ส่วนใหญ่ปลาก็จะอาศัยอยู่บริเวณนี้นะครับนักท่องเที่ยวมาเขาก็จะ นำอาหาร ขนมปังพวกอะไรเนี่ยมาให้ปลา กิน ก็ประมาณอย่างนี้นะครับก็เป็นลำธารไหลไปทางทางด้านหน้าทางเข้าอุทยานนะครับ เดี๋ยวเราก็เก็บภาพบรรยากาศ สักครู่นะครับเราก็จะเดินทางต่อไปยัง สถานที่ต่อไปนะครับ